กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มี ท่านผู้ชมเคยตกเบ็ดหรือเปล่า เอาใหม่ท่านผู้ชมเคยตกปลาหรือเปล่านะครับเพราะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง5คลิปเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการตกปลานั่นเองจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างนะครับก็ไปรับชมรับฟังกันเลย อันดับ 5 เจอฉลาม last shot ใครที่ไม่รู้จักคำว่า last shot นะครับส่วนคนที่เล่นเกมเป็นประจำนี่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่มันก็คือการแย่งชิงอะไรสักอย่างไปภายในวินาทีสุดท้ายอย่างเช่นในคลิปนี้แหละ ที่ไมเทิลบีชเซาท์แคโรไลนามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็ได้ตกปลาอยู่ที่ท่าน้ำเล็กๆในตอนนั้นดูเหมือนว่าเธอกำลังที่จะได้ปลาขึ้นมาเผากินกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆไม่ใช่นะครับอันหลังนี่ผมแต่งเอาเอง ก่อนที่เธอจะเอาขึ้นมาได้นั้นเธอก็โดน last shot ซะงั้น
That wheel's lying. Oh, shit! Oh, it's a shark!
It's a shark! A shark! It's a big ass shark!
It's on your pole, baby. Keep reeling.
อันดับ 4 จระเข้ฟาดหางหลบไปเจอหัวปลาฟาดปากเข้าให้ นักตกปลามือฉมังที่ประเทศเปรูก็สามารถจับปลาอาราไพมาตัวยักษ์ได้ปลาชนิดนี้ก็สามารถพบเห็นได้ในเฉพาะทวีปอเมริกาใต้เท่านั้นซึ่งตัวของมันนั้นใหญ่โตมากและก็มีพละกำลังที่มหาศาลเรื่องของเรื่องก็คือนักจับปลาที่ว่าเนี่ยเขาได้ตัดสินใจที่จะพยายามอุ้มเจ้าปลาตัวยักษ์นี้ขึ้นมาเพียงลำพัง และก็เป็นอย่างชื่ออันดับก็โดนหัวปลาฟาดปาก ชายคนนั้นก็สลบไป ไม่นานนักเขาก็ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับเลือดกำเดาและก็ปากแตก แต่ก็โชคดีเขาไม่ได้เป็นอะไรมากและเขาก็รักษาตัวเองจนหายดี อันดับ 3 ไปตกปลาแต่ดันเจอหมา เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกๆและก็ปนเศร้าวันหนึ่งนายโรรี่คอนเนอร์ได้พายเรือคายักออกไปตกปลาในอ่าวเม็กซิโก เขาพายออกไปได้ราวๆครึ่งไมล์แทนที่เขาจะเห็นว่าปลาว่ายเข้ามากินเบ็ดแต่เขากลับเห็นน้องหมาที่มีขนาดกลางสีน้ำตาลว่ายมาหาเขา เขานำมันขึ้นมาบนเรือก็พบว่ามันหนาวสั่นมีบาดแผลและเลือดออกเขาพามันไปรักษาที่คลินิกสัตวแพทย์ภายหลังเขาจึงรู้ว่ามันชื่อบาร์นี่และเบื้องหลังของมันนั้นค่อนข้างที่จะน่าเศร้า เจ้าของบาร์นี่ประสบอุบัติเหตุเพราะว่าพวกขี้เมา ทั้งสองก็ถูกพาตัวเข้าไปรักษา แต่เจ้าของบาร์นี่ก็ได้เสียชีวิตลงท่ามกลางความสับสนความเจ็บปวดของบาร์นี่มันได้วิ่งออกไปหลายต่อหลายไมล์และจะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้มันตัดสินใจกระโดดลงทะเลไป แต่ทว่าก็โชคดีที่โรรี่พายเรือคายักมาตกปลาพอดี และก็ได้พบเห็นกับมันเข้า เนื่องจากบาร์นี่นั้นว่ายน้ำมาเป็นระยะทางถึงครึ่งไมล์ เพราะหากมันไม่ได้พบกับโรรี่ มันอาจจะจมน้ำตายลงในไม่ช้า อันดับ 2 จับปลาไหลไฟฟ้า คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะโด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ต โดยมีพาดหัวและชื่อคลิปที่ clickbait มาก ใครไม่รู้จักคำว่า clickbait นะครับ มันคือการตั้งชื่อเว่อร์ๆไม่ก็ภาพปก ไม่ตรงกับเนื้อหาด้านใน และที่คนส่วนใหญ่จะชอบใช้นั่นก็คือ ไอ้วงกลมสีแดงๆแบบนี้แหละ มันก็เหมือนปกคลิปผมเลยนี่หว่า แต่ของผมไม่มั่วนะครับ ตรง <laughs> นะครับผม เอาล่ะมาต่อกัน ชื่อคลิปที่มัน clickbait นี่ก็คือ นี่คือวิธีการผิดในการจับปลาไหลไฟฟ้า และนี่คือการที่เขาบอกว่าการจับปลาไหลไฟฟ้านั้นไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่ง
Không giết, ăn thua. Chơi thêm con nữa. Nhảy lên.
แต่ตามภาพที่เราเห็นมันอาจจะเหมือนว่าเขากำลังจับปลาไหลไฟฟ้าอยู่ แล้วก็โดนมันช็อตเข้าให้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือการจับปลาโดยการช็อตไฟฟ้านั่นเอง ถ้าสังเกตดีๆ เราก็จะเห็นสายไฟพันอยู่รอบๆไม้อันนี้ แถวๆต่างประเทศเขาก็ใช้วิธีนี้ในการหาปลา โดยใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆช็อตปลาให้งง สวมเครื่องป้องกัน เช่น กางเกงฉนวนกันไฟฟ้า และจับมันด้วยตะข่าย แต่ทว่าชายในภาพนะครับก็อย่างที่เราเห็น เขาลงไปแบบมือและเท้าเปล่าๆ เท่านั้นยังไม่พอ เขาคงลืมไปว่าตัวเองกำลังอยู่ในน้ำก่อนที่จะจับเสาที่มันมีไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ชายคนนี้ก็ปลอดภัยดี เพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันก็ไม่ได้แรงขนาดที่จะทำให้คนตายได้ เอาจริงๆ นานมาแล้วผมก็ได้ข่าวว่าแถวๆบ้านเราก็โดนไฟช็อตตายนะครับ เพราะว่าจับปลาแบบนี้แหละ แต่เขาดันเอาไปต่อกับไฟบ้าน อันดับ 1 การแบ่งปันที่งดงาม และต้องจับได้ภายใน 15 นาที ที่มาลี ประเทศหนึ่งในแอฟริกาตะวันตก ในหมู่บ้านที่ชื่อว่าแบมบ้า ก็มีทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์อยู่ และด้วยการขาดแคลนอาหารอย่างหนักในแอฟริกาที่รกร้าง ผู้คนในชนบทก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงไปจับปลาในทะเลสาบแห่งนี้ได้ แต่จะมีพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่1 ปีจะจัดขึ้น1 ครั้ง และก็อนุญาตให้ผู้คนสามารถลงไปจับปลาได้ แต่ก็จำกัดเวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้น พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้เรียกว่าเอนโตโก ก่อนที่จะเริ่มพิธี เหล่านักหาปลาเหล่านักล่า ต่างก็ยืนรออยู่ที่ฝั่ง บางคนก็บริกรรมร่ายคาถา บางคนก็สวดอ้อนวอนขอให้จับปลาได้เยอะๆ ไม่นานนักก็มีเสียงส่งสัญญาณดังขึ้นมา และพวกนักล่าปลาทั้งหลายก็จะกรูกันลงไปจับปลาที่ทะเลสาบ
The free
บ้างก็ใส่ภาชนะเอาไว้ บ้างกลัวไม่ทันก็คาบมันเอาไว้ในปากนี่แหละ พวกเขาพยายามทุกวิธีทาง เพื่อที่จะจับปลาให้ได้มากที่สุด 15 นาทีที่แสนสั้น มันก็ได้สิ้นสุดลง และพวกเขาก็ต้องหยุดจับปลา ถึงแม้ว่าด้วยขนาดบ่อที่เล็กเพียงเท่านั้น กับปริมาณคนที่ดูไม่ balance กันสักเท่าไหร่ จึงไม่แปลกที่ปลาจะไม่ตกถึงมือทุกคนที่เข้าร่วม แต่หลังจากพิธีที่ว่านี้สิ้นสุดลง ปลาทั้งหมดที่ถูกจับไม่ว่าจะโดยใครบ้าง ก็จะโดนนำมากองรวมกันเพื่อแบ่ง โดยจะเริ่มแบ่งให้ผู้เฒ่าที่มีอายุมากที่สุดก่อน แล้วจึงจัดสรรปลาส่วนที่เหลือให้กับคนที่เข้าร่วมอย่างทัดเทียม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คลิปเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการตกปลา ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับสาระแทบไม่มี part หน้า bye สวัสดีครับ เย่ปุ๊กกิ้ว